ຈ້າ.
ວ້າວ ໝູນ້ອຍໆ. ອໍ ຕົວນີ້ງາມຂະໜາດ.
ເບິ່ງກັນ ເບິ່ງກັນ. ງາມ.
ກັນງາມຂະໜາດ.
ຕົວນີ້ກັນບໍ່ມີລະ ປວກກິນເບິດລະ. ເອົາ ຕົວນີ້ເນົ່າລະ ບໍ່ໄດ້ລະ.
ຕົວນັ້ນເນົ່າ.
ສວຍມາກ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ. <laughs> ຫຼັງຈາກຫ່າງຫາຍໄປດົນ ມື້ນີ້ຊິມາພາໄປເກັບເຫັດ. <laughs> ເກັບເຫັດລອງເບິ່ງວ່າ ເຫັດນ້ຳໝາກ ເຫັດນາເຊົ້າ ຊິໝານຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້? ໄປເບິ່ງນຳກັນ. ຫຼັງຈາກຝົນຕົກມື້ຄືນນີ້ເນາະ ດິນກໍເປັນສີຊຸ່ມໆແດ່ນິດໜຶ່ງ ແຕ່ມັນຊິມີເຫັດບໍ່? ເນີ້ຍທຸກຄົນ ເຄ່ຍໄປເຄ່ຍມາຫາກໍເຫັນດອກດຽວ. ເຫັດນ້ຳໝາກ ກິນໄດ້ ອັນນີ້ກິນໄດ້. ນີ້ ເຫັນອີກດອກໜຶ່ງ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ເນົ່າເດ້. <laughs> ໂອ້ຍ ເນົ່າລະ. ໄດ້ບໍ່? ໂອເຄ. ໄປ ລຸຍຕໍ່. ນີ້ທຸກຄົນເຫັນອີກແລ້ວ ເຫັດ. ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງດອກນີ້ ງາມໆ ມັນລີຢູ່ພີ້. ນີ້ ຍຸງກໍຫຼາຍໆ ບໍ່ພໍເປັນໝູ່ເລີຍ ພໍເທົ່າໃດດອກ. ອຸ້ຍ ມີອີກ ມີອີກເດ້ ມີເປັນໝູ່ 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 ນີ້ເດ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ດອກໜຶ່ງ ດອກທີສອງ ສາມ. ໂອ້ ອັນນີ້ເຫັນເປັນໝູ່ ເປັນໝູ່ນ້ອຍໆ. ເສຍດາຍດອກນີ້ເນົ່າ. ເຄຍມາອີກດູ ມີເຈີອີກ. ເຈີອີກ ດອກໜຶ່ງນ້ອຍໜຶ່ງ.
ຮະ ລີເລາະໄປທາງໃດບຸ ນີ້ ນີ້ອີກດອກໜຶ່ງ. ໂອ້ ອັນນີ້ເຖົ້າແລ້ວເນາະ. ນີ້ ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ໂຊກຢູ່ມື້ນີ້ ໝານຢູ່ ໝານຢູ່. ເຈີເປັນໝູ່ ເຈີເປັນໝູ່. ໂອ້ ອັນນີ້ເສຍດາຍ ກະບົງກິນລະ ນີ້ບົງກືກິນລະ. ນີ້ເດ້ ມີອີກດອກໜຶ່ງ ນີ້ ອີກແລ້ວ ກັນກະຕຸ້ຍ. ດຽວເຮົາຊິລອງເກ່ຍ ເກ່ຍໄປອີກເບິ່ງເນາະ. ນ້ຳ ມັນຍັງບໍ່ໄດ້ຫວາ?
ຍັງ.
ອັນນີ້ມັນຫຼານສາວ. ເກ່ຍເບິ່ງນະ ມີບໍ່? ນີ້ ມີອີກດອກໜຶ່ງ ມີອີກດອກໜຶ່ງ ມີອີກດອກໜຶ່ງ. ນີ້ ເປີດນີ້ກ່ອນ. ເສັດແລ້ວວະ. <laughs> ນ້ຳເບິ່ງຢູ່ເດີ ນ້ຳເດີ. ເບິດລະ ເປັນໝູ່ໜຶ່ງ ໄດ້ໝູ່ໜຶ່ງ ໄດ້ໝູ່ໜຶ່ງ. ໄປ ລຸຍຕໍ່ ລຸຍຕໍ່ ລຸຍຕໍ່. ເນາະ ເລາະໄປເລາະມາ ມາເຈີອີກ ເປັນໝູ່ບໍ່ ຫາເບິ່ງ ເປັນໝູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າຊິໄດ້ໄປດອກດຽວ?
ໝູ່ຢູ່
ໝູ່ຢູ່. ໂອ້ ໝູ່ຢູ່ເດ້ທຸກຄົນເດ້. ນີ້ ເຫັນບໍ່? ເຄຍດູນີ້. ໂອ້ ມັນຈັກໜໍ່ແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ດີ ດີ ດີ. ໂອ້ ດອກນີ້ງາມ ດອກນີ້ງາມ ດອກນີ້ງາມ. ເອົາ ເກັບ ເກັບ ເກັບ.
ໂອ້ ມີແຕ່ໂຕອັນນີ້
ເນົ່າຕິບໍ່ນີ້?
ບໍ່ໄດ້ຢູ່
ບໍ່ເອົາກໍໄດ້ ມັນເຖົ້າແລ້ວ ໂດກແລ້ວ.
ໄດ້ຢູ່.
ອັນນີ້ງາມ ນີ້ງາມ อุ้ยนี่
โอ้สวย
สวยสวย
ขาบักใหญ่ๆ ใหญ่มากเอ้ย
นี่
เฮ้ยมันพร้อมเกิด
มันกำลังเกิดเลยทุกคนบ่มันใหญ่บ่ทัน
มันเกิด
คนมาเก็บหลายโพด
เอาซะ
นี่อันนี้ก็แม่น
โอ้
มันยังน้อยอยู่ บ่ทัน
เด้ดอกนี้
คันนั้นเก็บบ่ทันบงกระบงกินเบิด
เด้ดอกน้อยๆก็มีอยู่ เด้อกัน กันบ่เห็นละ
ยุงก็หลายหลายบ่เห็นบ่
เอ้ย แบบนี้ลูกมอง <laughs> ลูกมัน
ได้อยู่เนาะ อันนี้เพิ่นยังบ่ได้เทื่อ เขาเห็นหมู่หนึ่งเมื่อกี้นี้
<laughs> ใครจะเห็น
มีเครียดไปทางนั้นมันจะมี มีเพื่อนมันลามมาพี่เด้
มันลามโดนเบิด
เฮ้ยนี่แต่มันบ่ทันใหญ่
เอ้ยความออก
มื้ออื่นนี่พอดี มื้ออื่นสิบ่ได้มาใหม่วะนี่ๆดอกนี้นะ
เอาซะที่ใส่
นี่
เฮ้ย
โอ้เหลเจ้าเหยียบ
ฮะ
เหยียบบุญปุ้ยเลย
โอ้ยเห็นสี่ห้าดอกว่ะ <laughs> เหยียบมุ่นเบิด
อุ้ยอันนี้ก็เหยียบ
เหยียบเบิดโอ้ย เสื้อสิเห็นดอกหนึ่ง
ช่วงนี้มันหายากเลยตัวหนึ่งก็ได้เก็บเอาไว้
มุ่นเบิดแล้ว
เออ เบิดแล้ว
เห็นดอกน้อยๆดอกมุ่นๆนะใส่ดอกบัวงาม
เห็นแล้วเมื่อกี้นี่ ยังบ่ทันใหญ่ยังบ่ทันเห็นหลายเทื่อ
เลาะ2 ชั่วโมงแล้ว <laughs> อ้าวที่เมื่อสวะ
เก็บ
แอก ถ่าย ถ่ายแม่เขาจะเก็บอะไร ถ่ายไปถ่ายคลิปดี
นี่
เหยียบอะไร ถ่ายเหรอ
เอาแล้วนะ นี่ละ ไม่ได้ มีได้นอนเห็น
อันได้ไออ่อนนี่เลย บอก
เฮ้ยนอนนี่บ่
อุ้ยมันแข็งอยู่เอา
เหี่ยวมา จับจนสิเปื่อยละ พอได้กินอยู่
ทั้งสองนี้มันยากจังเลย
พอได้กินอยู่
ไม่ให้เดี๋ยวเขาจะเก็บเดี๋ยวเขาเนี่ย นี่อันนี้ก็เยี่ย
นี่
เยี่ยเบิด
นี่ก็แม่นนะมันได้แก่ละ กินได้กินได้ สองแม่ลูกเพิ่นญาติเฮ็ดกัน เบิ่งกันสองแม่ลูกญาดเห็ดกัน <laughs> คนเจอของดีเจอของดี เห็ดละโงก แกงแซ่บเลยเห็ดอันนี้ ไคแต่มันยังจูมอยู่
ได้ แดดบ่เที่ยง
โอ้ ปวกกำลังสิกิน ญาดกินนำปวกก่อน ปวกกำลังตาย เนี่ยหลานสาวได้ดอกไง <laughs> ดอกบักใหญ่ เบิ่งน้ำเบิ่งกันมันดูนะกันใหญ่บ่โอ้ ส่ำหน้าอีน้ำเลย
ลูกลาลาเด้อ น้ำลูกเห็นอันเฮ็ดแล้วบ่เขาบ่แอกมาถ่ายคลิปกันเด้อ
ดอกใหญ่ดอกใหญ่ ได้กินอยู่วันนี้ได้กินอยู่
คันมึงจะออกมาละ
คิดว่าสิบ่ได้แล้ว เนาะทุกคนเนาะ เราสิถ่ายเป็นระยะระยะไป ถ่ายตอนเห็นเห็ดเด้อ <laughs> ตอนบ่เห็นเห็ดก็สิบ่ทันถ่ายเทื่อ <laughs> เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลาโดนเนาะ ช่วงนี้เห็ดออกอยู่แต่ว่าหากยังบ่ออกหลายเทื่อ จักหน่อยเห็ดปวก เห็ดปวกก็ออกแล้วก็สิพาทุกคนไปเก็บเห็ดปวก
ไป
เนาะสิเลาะไปเรื่อยๆกัน จะเห็นหมู่หนึ่งก่อน โอ้ได้หลายเนาะ อ๋อคน
สวย
สวยงามสวยงามอันนี้เห็ดหน้าเศร้า
เห็ดหน้าเศร้า สีดอกงาม
ใกล้ละใกล้สิเต็มคู่ละ
ว้ายเห็ดแข้ง
มันเห็ดแป้ง
เห็ดแป้งก็เอา มื้อนี้หมานได้มื้อนี้เด้อ
โอ้ดีดีคุณอันดี <laughs> ดีไปเบิ่งดอกนั้น ดีทุกคน <laughs> มันออกใหญ่กันอยู่เนาะมันเป็นหมู่กันเนาะ
มันสีเดียว
นี่ ดอกใหญ่
เท่าละ
น่าจะแก่แล้ว
เท่าคือเจ้าของ เท่าคือผู้พอได้น้อยเท่ากัน <laughs> มื้อนี้ตั้งใจ มาบ้านมาเก็บเห็ด ก็เป็นตะกวดอยู่โอ้ย จ้ะ
ว้าหมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง มีหมู่น้อยๆอ๋อตัวนี้งามขนาด
สวยมาก เหมือนกัน เหมือนกัน
ฮะ
<laughs> งาม
กันงามขนาด
ตัวนี้กันบ่มีละปวกกินไปละ โอ้ตัวนี้เน่าแล้วบ่ได้ละ
ตัวนั้นเน่า
สวยมาก
โอ้ดีดีดีดอกนั่นน่ะ ดีดีดี
นี่สวย
เดี๋ยวไป
ตัวลูกก็ได้ดูดิดูดิดูดิ
ป้อดอกนั้นงามงาม นี่มันเป็นหมู่มันเป็นหมู่
แอ๊ก
เดี๋ยว
สวยมากลูกมัน มีสองดอก้
<laughs> โอ งามบ่นั้นเดี๋ยวจับมือนี่เป็นตาฮักแค่สองดอก
ฮะ
นี่อันนี้นะ นี่
ไหนดูสิ ว้า
อ่า
วดอกงาม ปีนี้เห็ดดอกงามแฮง เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยได้
นี่โอ้
ขอเก็บเลยก่อน
เออหมู่นี้งามเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวๆๆโอ้ย
เก็บเลย
เกือบเหยียบ
เก็บเลย
<laughs>
ว้าว
ว้า
ขอเก็บก่อนพี่น้องเดี๋ยวดอกนึง
นี่อยู่นี่อุ้ยข้างล่างคุณ ลีลีลีตกกำจุ่มเลย <laughs>
เหี่ยวเก็บก่อน จากนั้นน้าสาวสิมาญาติ
อุ้ยดิพี่ก็มี มันเหยียบบ่เหรอวะ นี่ นี่
จะเหยียบไปเด้อไม่เชื่อมันเลย
นี่
เสร็จแล้วกิ้งกันน้ำใบไม้
มันกิ้งไปซะละ
ไม่เห็นซ้ำ
อืม นี่ นี่
อย่างน้ำ
นี่สองดอกนี้ โอ้ทุกคนหมู่ใหญ่เด้อตัวนี้เด้อ
เออ
อุ้ยนี่หยัง
หมดกัด
นี่มาดูซองมีดูแถวนี้เอาแอมดู นี่ <laughs> ไม่เคลียร์
แม่มึงสิข้างคู่ละเดี๋ยว
นี่เด้ อุ้ย
ทางนั้นก็สิข้างคู่แล้วอ่ะสัน
ทางนี้ก็เต็มคู่แล้ว <laughs>
ทางนี้เต็มคู่แล้วเด้อ
อุ้ย นี่ นี่
เก็บ
นี่พี่นะลิ
เอาไปเก็บ
<laughs> ปอคุณ เบิ่งมาเบิ่ง พอมื้อนี้ นี่ ดอกใหญ่เลย ดอกใหญ่ๆงามๆเลย
ไม่ใส่สิข้างคู่ละ ลูกเด้อสัน
ถือว่าแถวนี้มันแถวนี้มันเกิด เป็นหมู่ได้แถวนี้ อันนี้มันเหยียบมุนไปแล้ววะ
เหยียบมุ่นเด้อ
ดอกน้อยนึง มันเห็ดมันมากหน้าเศร้าค่ะ
ไม่เห็นแล้ว
ดอกน้อย
น้อยๆให้เราบอกมันแซ่บเลย
เนาะได้เคลียร์ไป อ๋อเก็บยังไงเลย
ไม่เชื่อ
มีบ่มีบ่
ข้ามแล้ว
อ๋อคักคักคัก <laughs> เห็นในพี่อีกสองหมู่เลยแล้ว ในเมือละ
บ่มือ
บ่มีอันใส่
บ่มือ
นี่อีกแล้ว นี่
ข้ามข้าม
ลองกันเว้ย ญาติกันญาติกัน
ญาติไม่อยาก กัดให้เป็น แล้วเด็ก แล้วก็มดแดงแล้วก็มดคันนะ
นี่จ้า
ของเขาอยู่นี่ได้ยังไง
เฮ้ยเลี้ยนี่เนี่ยเก็บอยู่คนนี้
น้ำบ่อาบสิบ่ ค่อยๆยันเหยียบ
บ้านมัน บอดมันเดี๋ยวโอ้ดีจะเยี่ยมไปวันนี้นี่โอ้เฮ็ดเก้
เติมเอาเดียวกัน โอ้ยเท่าแล้วบ่ได้เลย
เท่าสับ
เข้าขึ้นบอก
แก
เย้
โอ้ยคนได้ดอกงาม
โอ้คนนี้น้ำมันญาติเอา
เรา งามๆนะ
เว้ย
หลานสาวมาญาติแล้ว
น้ำมันญาติอับแล้ว
นี่ดอกมันงามๆนะ
งามนี่นะ
ไปเบิ่งดู เต็มคุ โอ้
งามงามเห็ดหมู่นี้ มื้อนี้หมาน <laughs> มาสมปีทานมาเก็บเห็ด มันน้ำส้มน่ะ
ไปต่อไปต่อเห็ดหมูใหม่แล้วสิไทยเบิ่งใหม่เด้อ
น้ำส้ม
ทุกคนเห็นอีกแล้ว
โอ้จะเห็นฮะ
โอ้ตั้งหมานแท้ๆนะมื้อนี้เนาะ
ย่างต่อมาย่างมาแล้วมาเห็ดอีก เอาไข่เด้อพอได้กิน
สี่ดอกห้าดอก
เคลียร์ไปไหมเคลียร์ไปอีกเคลียร์ไปอีก
เพี่ยเราไปดูกันเด้อเด้เหยียบจนงุนแดงแอมแฮม
นี่
ติดที่ดินเลย
<laughs> มันกำลังเลยนะกำลังขึ้น เฮ้ยเด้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 
ไม่ใส่ไม่ใส่
เกี่ยวไม่ใบไม้นะเออแหละบอลนั่นแหละบอลนั่นแหละเด้
ไม่ใส่
เคลียร์วิ่งด้วยนี่
ไม่ส้มเชี่ยแม่นะโอ้โห กั้นไปหัวกั้นดอกไปหัวดอก
ไปบนนั้นไปบนนั้น
ส้มเชี่ยไว้
มีปะ เห็นอีกปะ
โอ้หมาแท้ๆเด้อนี่เด้อ
มานั่นวะ ดิดอกนั้นน่ะดิหักวะ
โมเมนต์อันนั้นคือสิ่ง
เห็นอีกแล้วทุกคนว้าว อันนี้มันเห็นไง
เห็ดหน้างัว
มันเป็นละโงกว่ะ
อ๋องามพุ่นนะหากก็เคยเห็นเห็ดนางว่าเป็นงูจังซี่เด้ เดี๋ยวมื้อนี้มาเลย พูน เดี๋ยวดอกใหญ่ๆๆ
งามงามงาม
ทวงได้ทวงว่า
นี่
เดี๋ยว
งาม
อ๋อ
บอกว่า
แฮงงามแฮง
ดอกมันจะแซ่บขนาด
ดี
ดอกน้อยๆจุ่มๆซะ เอ้ย
งัว
เห็นนั่งวะ
ว้าว
ว้าว <laughs>
สวยมากนี่อันนี้งามมาก
งามงามงาม
เดี๋ยวจะก็เอาใบไม้ออกจากอันนั้นค่ะ
อันนี้ยักบานเด้อ
งามมันน้ำส้ม
ยักบานเลยนี่
ถ้าโถเป็นหมู่เป็นหมู่
เจอเป็นหมู่แล้วนะคือจะเต็มคู่แท้มันนี่
เอลีหมานบ่น้ำมื้อนี้
โอ้ มันไม่ว่า
มาไวๆ
เห็ดหน้างัวนะ
ไปเบิ่งของ
เห็ดนาเศร้าน้ำมาก
หน้า งัวแล้วเห็ดหน้าเศร้า
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งของหลานสาว
ไปเบิ่งของเยี่ยมส้มเลย
ไปไวๆ
<laughs> โอ้คุกูดีความ เจอ
นะ
โอ้มันเห็นเห็ดแห่งหน้างัวแห่งหน้าเศร้า
ไปไวๆเถอะน้ำ
น้ำกันเลย
นะ
อยากออกกล้อง
จ้องให้ดีเอาเด้ให้จักดอก
สองวันนี้เห็นหน้า
จ้า
แม่เห็นหน้า หัวแม่
มันบ่ออกผู้น้อยมาเว้ย
โอ้นะ
โอ้หลายเด้อเคลียร์ไปแม่น้ำ
คุณนาหลายเด้ออยู่พี่เด้อ
หาย
คุณนาสาม เนี่ย โอ้ย
โอ้ยเอาน้ำมาเลย
หักแล้ว นะ
เคลียร์กับแม่งจะไปจับแม่ย่านมี
ค่อยๆเอา เคลียร์ไม้ออกก่อน
ขี้เข็บ เด้เขาก็เห็นคือกัน
โอ้ ยเห็นอีกแล้ว
อันนี้ฮักบ่แม่น
คุณ มาญาเท่าใด
บ่แม่นเห็ดใต้หัวนี่
ได้หลายคุณนะ
เห็นอย่างเห็นหน้างัววะ
เออนั่งหัวอีกนะ
พอดีก็เห็นคือกัน
ป้า
เนี่ย
คิดว่าเห็ดหน้างัวดอกเป็นไง วีลีเจ้าชี้เยี่ยม
คุณนะ
ดีอย่าเยียบอย่าเยียบอย่าเยียบ
เขาเห็นแล้ว
นี่ว่าเอ๊ะคุณนะ ว่าเอ๊ะว่าไง
นี่นะของแท้นะ กองขาที่นะ เจ้าเห็นเลย ว้า
<laughs> เขาเห็นแล้ว
หลายๆเว้ย
เดี๋ยวเอานี้ก่อน
<laughs>
เจ้าแย่งข้ามไปเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้เขาเห็นอยู่ดีแหละมันขึ้นเองนะ
กันทวงเลยนะอีน้ำมันทุบละ ป่า
<laughs> เต็มคู่แล้วเด้อ
วิลีกี้มาไหม อ๋อกันงามให้งามวะ
เต็มคู่แล้วเด้อ
เต็มแท้วันนี้เต็มแท้เต็มแท้
<laughs> ยังไม่เห็นว่า เจ้าย่างข้ามไปเมื่อกี้นี่แหละ
คนไปเบิ่งคุณ
ได้ดอกเดียว
อันบ่แม่ อุ้ยเด้เป็นน้าเศร้านะ กำลังจูมโอ้อยู่ผู้เดียว
ดอกม่วงเลย
อุ้ยนี่มีหมูเด้ นี่ นี่ อุ้ยเจอหมูแล้วทุกคน เจอหมูเลยเจอสอง
โอ้ยเดี๋ยวทางนี้ทางนี้
อุ้ยมันนะ
ทางนี้ก็ได้ อุ้ยเห็ดสีนี่งามหลายโอ้นี่เน่าแล้ว
อ๋องามงาม งามงามงาม
หลายๆพะนะ
เออ
โอ้ย
งามเอ้ย อุ้ยอันนี้มันบ่มันเป็นหมู
โอ้
อะ
น้ำบ่เป็นตาเอาบ่แอกเบิ่งแล้ว มันบ่เป็นเห็ดอันนั้น
<laughs>
คืออย่าง
<coughs> เห็ดเมี่ยงบ่เป็นตาเอา
คุณจะเอา
<coughs> บ่เป็นตาเอาคันเป็นตาเอาบ่ทันบ่แอกแล้วบ่แอกเห็นไปดู
ฝน เด้ โอ้ยงามแฮง
บ่ได้ตัวมึงเนี่ยนะ โอ้เดี๋ยวมันมีออมแอมอยู่นี่นี่โอ้กำลังจูบ แต่แซ่บ
ว้าวกันใหญ่แฮง
จับไปก่อนเด้อโอ
กันให้ญ่แฮง
งามให้งามวะ <laughs>
เมื่อย เมื่อยแต่ว่า
ทั้งเมื่อยทั้งมวน
ม่วน
เมื่อยคุ้มเลยมื้อนี้น่ะ
มื้อนี้หมันหลายหมันแฮงบ่เคยมากินเห็ดได้หลายปานนี้จักเทื่อ
<coughs> เมื่อยคุ้มเมื่อยคุ้ม สมกับอันอยากให้อันทุกคนเห็นเนาะว่าเฮามาเก็บเห็ด
ไอ้ดอกนี้งามหลาย
ป่าทุกคน
จะ
ถูก
มากินตุ้ย
สวยมาก สวยมาก
<coughs> คิดว่าสิอั่น
เมื่อยแล้วก็นั่งเคลียร์
บ่ได้เฮ็ดให้อันทุกคนเบิ่งได้มื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดให้ FC เบิ่ง ไผแต่ใดเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ น้ำ คักขนาด
วินะ
<coughs>
ว้าว
โอ้โธ่กูย่างกายนะ
โอ้ โอ้เป็นหมู่เป็นหมู่บักหลายๆพุ่นนะ
ว้า
ล้านฟ้า เป็นโง่เป็นโง่
<laughs> เบิ่งนี่
เป็นหมู่
น้อยๆได้นี่มาเก็บเห็ดนี่มันปวดมา
ให้มานำ
ให้มานำให้มานำเมียมันไปทางไหนบุมันเป็นเลาะทางไหนบุ
แม่ก็ทิ้งอันนี้
จอยดับหมานเลยมันนี่
ให้นั่งงัวว่ะ
มาตัว
เออเห็นนั่งมา <coughs>
น้ำยังเหรอ
นะทุกคนเนาะเลาะไปเบิ่งกันเลาะไปอีกกัน
เราค่อย
เห็นแล้วสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ม่วนเลย
เฮ้ย มาเอาอีน้ำเลย
เลาะไปเรื่อยๆ นี่เนาะทุกคนเนาะหลังจากหามาได้2 ชั่วโมง มาตั้งแต่6 โมงตอนนี้8 โมงแล้ว ได้ส่ำนี้แหละ2 คน พอแกกอยู่แซ่บแท้แน่นอนมีแต่ดอกกับแซ่บนี่ เดี๋ยวเข้ามาดิ นี่แต่ดอกกับแซ่บ ดอกอย่างนี้แหละ อันนี้มันมีแต่ทางหน้าให้เสืออันนี้ <laughs> มันเน่า เนาะไป สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนไปกดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้า.